มีรายการยังไงวันที่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองกันยายนนี้ที่ลุมพินีครับลุมพินีมันเป็นอะไรวันวันอะไรวันพุธปะศึกเชฟบุญธรรมอ๋อศึกเชฟบุญธรรมวันพุธที่ลุมพินีนะครับเจอกับโดวงสุพงครับโอ้โหดวงสุพงจิตมุงนนยก4ีเขาแรงมากนะตัวมันเริ่มเลยนะคุ้มมากนะเห็นเขาต่อยไหมช่วงหลังก็เห็นครับล่าสุดก็ดูอยู่เป็นไงบ้างเขามีอะไรที่แบบทําให้เราหนักใจได้บ้างใหญ่ด้วยแล้วก็น่ากลัวเดินเร็วด้วยครับ ใหญ่ด้วยเก่งด้วยใช่ไหมพร้อมสดด้วยครับแล้ววงในเขาเป็นไงบ้างก็เหนียวครับเหนียวหรอเออพี่ถามหน่อยระหว่างดวงสุพงศิตย์นน์กับเพชรภูไทยศิษย์สละเสือใครน่าจะสูงกว่าผมดูแล้วน่าจะดวงสงพงศ์ครับหรอวะน่าจะสูงไม่เยอะครับอ๋อน่าจะใกล้เคียงกันเนาะแต่ว่าเราก็ชนะงวยสูงอย่างเพชรภูไทยมาได้ครับมันจะทรงเดียวกันคล้ายๆกันไหมสไตล์ก็อย่างเพชรภูไทยมีศอกครับอย่างดวงสวงก็ เดินแทงเดียวอ๋ออันนี้ก็จบง่ายกว่าดิไม่มีสอบก็หรือเปล่าไม่รู้ว่ามึงแต่เขาก็มีทุกอย่างครับก็ถือว่าเป็นงานหนักของเราถ้าเทียบไอยหลังๆแล้วเนี่ยเพชรภูไทยกับโรงสมพงใครอาวุธเยอะกว่าแต่ไม่รู้นะเพชรภูไทยผมตอนไม่ได้ต่อยกับผมก็เห็นอาวุธเยอะแล้วตอนต่อยผมครับอืมอมแล้วเวียนน้ำหนักไฟนี้ต่อยต่อยร้อยเท่าไหร่ครับร้อยสามสี่ครับเป็นไงบ้างเวียนนี้ก็ปล่อยใหญ่มาหน่อยครับเพราะว่า ไม่ได้ชกนานเลยครับอ๋อก็ดีหน่อยขยรงก็ไม่ต้องคุมเยอะแล้วจริงๆเวทเราที่เราอยากจะต่อยเลยจริงๆอยากจะต่อยเลยตอนที่ต่อยทุกครั้งก็ร้อยสามเอ็ดสามสองครับก็ถ้าได้ขยับสักสองสามไฟก็จะไปที่เก่าเดิมใช่สักไฟเดียวนะครับสามเยวก็ไปสามเอ็ดละสามสิบทำได้ไหมถ้าเกิดให้เขาให้จริงร้อยสามสิบเขาเลยใช่ไหยแต่ว่าถ้าไม่จริงไม่ขอทำเลยอ๋อถ้าจะให้ดีสามเอ็ดสามสองสองไหมประมาณนี้ถ้าเป็นมีเข็มขัดก็สามเอ็ดก็ทำให้อ่าเริ่มเข้ายคลายซ้อมและซ้อมได้กี่วันแล้้ววคครรััับบไดน ที่เดลกาลกาตอนนี้มีใครเป็นคู่ปั้มคู่สอนให้ครับเริ่มมาสอนมาเรียนยอดเด็กเพชรเพราะว่ามันเด็กยังมาไม่ได้ครับบางคนรถยังไม่เดินทางครับยังไม่ปล่อยเดินทางแต่ว่าอีกสามสองสามวันมากคิว่าเฮียตีเบรกไว้เอาไม่ใครเลขยันจริงไม่ต้องมาเออนีจริงไหมจริงไหมนี่เฮียตีพูดจริงไหมนี่ก็จริงครับออ๋มียอดเด็กเพชรก็ยังโอเคเป็นคู่ปัมคู่สอนให้เรามีอนุรักษ์ปะครับอนุรักษ์ชาญยุทธนี่ครับชาญยุทธก็มามีรายการจีนครับ ก็ถือว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่เจ็ดต่อยี่สิบสองก็มีรายกายวันเนาะอ่ะคิดว่าจะวางแผนยังไงดีครับนี่คิดไว้หรือยังก็เหมือนเดิมสไตล์ของเราสายยาวๆอ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับของลำน้ำมูลหน่อยครับก็ฝากแฟนคลับทุกคนช่วยกำลังใจนะครับก็ได้กลับมาโชว์ทีครับดีใจครับดีใจมากเลยครับไปสุดท้ายโชว์ไว้เมื่อไหร่จดีเลยกุมภาพกุมภาัยต่อยเพชรพุธไทยนะครับ ไปเดือนนี้เดือนอะไรกันยาตั้งเจ็ดเดือนแล้วโอ้โหห้าเดือนได้ไหมแค่ห้าหกเดือนห้าหกเดือนโอ้แล้วมันจะมีผลไหมเนี่ยอยู่นานอย่างเงี้ยก่อนก่อนพี่ผู้ไทยก็เจ็ดเดือนนะเจ็ดเดือนหรอเจ็ดเดือนต่อยทีเจ็ดเดือนต่อยทีไป็นป่อยแล้วเท่าไหร่อ่ะตอนนี้อยู่หกสิบแปดตัวทีเจ็ดครับหนักประมาณหกเจ็ดโลได้ไหม ประมาณหกโลครับผมเพราต่อร้อยสามสี่ครับหกสิบเอ็ดครับถามอีกคําถามหนึ่งเป้าหมายอะไรแาบนี้เรามีเล็งไว้ไหมอยากจะเป็นแชมป์รุ่นไหนยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้โอกาสได้ชิงเท่าไหร่ครับเออเป็นนักมวยอาเอาพับแชมป์เคยชิงไหมถ้าพวกมาตรฐานไม่เคยครับแต่ถ้าวบอลทรงชัยก็ชิงอยู่ครับแต่อยากได้ได้ลองชิงแบบมาตรฐานเช่นล่ามล่ามเงินรุ่นอะไรอะถ้าเกิดชิงถ้าร้อยสามสิบร้อยสามห้าก็ได้ครับอ๋อสามห้าก็จะสูงไปไหมแต่ก็อยากจะชิงอยู่ใช่ครับ แต่ส0สิก็จะน้อยไปคือ3ามห้ก็ยังไม่เต็มเลยวนนี้สามสิบตึงมีโอกาสมวยก็หยุดอย่างเงี้ยวันไม่ต้องทําบุญเยอะๆนะเราเนี่ยคำพุดเยอะอยาเคขาพูดว่าครับผมเราทำบุญเลยครับเดี๋ยวพี่ไปเทียบส่วนสูงน่อ้อ